สวัสดีครับ สวัสดี FC บักหนาขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ครับผมนะฮะมือนี้ บักหนาขาวนุ่มหนาม่นนะครับผมนะฮะคนยโสนะครับผม15นางฟ้าเจ้านิสสัน มาร์ชปี 2012 1.2 VL ตัวท็อปเกียร์ออโต้มือนี้สีขาวมุกรถสภาพนางฟ้าเลยทีเดียว15ไปส่งคุณลูกค้าอยู่จังหวัดระยอง พี่น้องทางอีสานบ้านเฮ้าหรือ ทั่วฟ้าเมืองไทยที่ต้องการรถมือสองนะฮะมีบริการไฟแนนซ์ไปหาฮอดบ้าน และที่สำคัญส่งรถฟรีทั่วไทย ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ฝากติดตามคลิปนี้บักหนาขาวส่งรถฟรีทั่วประเทศเชิญครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับผมนะฮะเราเอานางฟ้าเจ้าตัวนี้นะครับผมนะฮะนิสสันมาร์ชนะครับผมนะฮะ 1.2 VL ตัวท็อปเกียร์ออโต้ปี 2012 สีขาวมุกนะครับผมนะฮะมาส่งคุณลูกค้าถึงบ้านเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกความประทับใจของคุณลูกค้าว่าทำไมนะครับผมนะฮะถึงตัดสินใจนะฮะเลือกซื้อรถกับไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์เขามีความประทับใจอะไรบ้าง และการบริการเป็นยังไงบ้างเชิญครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่อะไรเอ่ย
พี่ต้อมครับผม
พี่ต้อมเนาะนะฮะพี่ต้อมดูรถคันนี้ผ่านสื่ออะไรครับพี่
อ๋อเฟซบุ๊กครับผม
Facebook เนาะไล่ดูใน Facebook ดูเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ว่ามีบริการส่งรถฟรีทั่วไทย
ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วพี่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้โดยที่พี่ไม่เห็นรถเลย ไม่ได้ทดลองขับเลยแต่ดูที่เพจแล้วเป็นไงพี่น่าเชื่อถือ
ครับผม ครับผม น่าเชื่อถือครับผม
นะฮะโอนเข้ามาจองกี่บาทพี่
1 บาทครับผม
อะไรนะพี่
1 บาทครับผม
โอ้โหโอนจอง1 บาทวันนี้เอารถมาส่งพี่ถึงที่เลยใช้เงินออกรถเท่าไหร่พี่
ครับผม 1 บาทครับผม
โอ้โหสุดยอดครับผมนะพี่ต้อมนะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจให้ไอ้หน้าขาวนะฮะนำรถมาส่งด้วยตัวเองด้วยวันนี้นะครับผมนะถามความรู้สึกของพี่ต้อมหน่อยครับผมนะฮะฝากบอกแฟนเพจนิดนึงพี่ ส่งจริงซื้อจริงรับจริงนะฮะไม่จกตาเนาะ
ครับผม
นะฮะแล้วก็วันนี้พี่ได้เห็นรถแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะฝากบอกแฟนเพจนิดนึงครับ
ครับผมโอ้โหรถดู สภาพดีและสวยดีครับผมครับ
รถดูสภาพดีสวยดีนะครับผมนะเอกสารเป็นไงพี่ตอนที่ไฟแนนซ์มาบริการพี่ถึงที่ไหม
ครับผม มาถึงที่ครับผม
มาถึงบ้านพี่เลย
บริการดีครับผม
บริการดีเนาะนะฮะไม่ยุ่งยากเนาะ
ครับผม ครับผม
ซื้อกี่คนครับ
คนเดียวครับผม
โอ้โหคนเดียวจบเลยนะครับผมนะฮะอนุมัติภายใน30
ครับผม
นาทีเนาะ
ครับผมครับ
วันนี้รับนางฟ้าจากไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับผมนะก็ขอให้พี่ต้อมนะฮะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมนะฮะหวังว่าคันที่2 3 4ไอ้หน้าขาวคงได้รับใช้พี่ต่อๆไปนะครับผมนะฮะขอให้โชคดีมีชัยนะฮะใครอยากได้โปรโมชั่นนี้นะครับผมนะฮะบาทเดียวออกรถจริงไหมพี่
ครับผมครับ จริงครับผม
ฝากยืนยันแฟนเพจนะครับผม
บัตรเดียวจริงๆครับผมครับ
บาทเดียวเนาะนะครับผมนะฮะแล้วก็ส่งรถฟรีทั่วไทยแบบนี้เลยนะฮะอย่าลืมติดต่อไอ้หน้าขาว
ครับผม
8938956 นะครับโชว์รูมรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ส่งรถฟรีทั่วไทย